สวัสดีครับธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่บนถนน304ครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตลาดสดขุนวิชัย นะที่ของเราถ้าเกิดว่ามาจากสี่แยกกบินครับต้องยูเทิร์น แต่ถ้ามาจากทางพนมสารคามครับต้องเลี้ยวซ้าย ครับเลี้ยวเข้าไป ตรงบริเวณ ถนนอบต.กบิน นะเข้าไปอีกประมาณ2กิโลเมตรครับถึงแปลงของเรา การเดินทางเข้าออกสะดวกครับสองฝั่งข้างทางครับมี หมู่บ้านจัดสรร มีมินิมาร์ทมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะมินิมาร์ทมินิช็อป นะที่เราจะห่างจากถนนเข้าไป ประมาณ1กิโลเมตรครับถนนเส้นนี้แต่ถ้าเปรียบเทียบจากตลาดขุนวิชัยครับก็ระยะทางประมาณ2กิโลเมตร ถ้าเราตรงไปครับไปอบต.กบิน ออกตลาดเมืองเก่ากบินบุรีครับไปสถานีรถไฟกบิน ไป ตลาดหน้าเครือสหพัฒน์กบินบุรี ซึ่งจากแปลงนี้ไปตลาดหน้าเครือครับระยะทางประมาณ7กิโลเมตร ไปสถานีรถไฟ ระยะทางประมาณ8กิโลเมตรครับ แปลงนี้จะห่างจากโรงพยาบาลกบินบุรี ระยะทางประมาณ3กิโลเมตร นะทางเข้าออกได้หลายทางครับแปลงนี้ ผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านครับเข้ามา ครับที่ของเราจะเลี้ยว ขวาครับ เนื้อที่เริ่มต้นจากถนน นี่เลยนะครับนี่ฮะจากแปลงนี้เลยครับ2งานนะเป็นที่มีโฉนดครับด้านที่ติดถนน2งาน แล้วก็เข้ามาอีกนะฮะนี่ครับแนวเขตของเรา นะทั้งแถบเลยครับ ทั้งแถบ หน้าแปลงจะติดถนนคอนกรีต แต่ก็ด้านในครับเป็นแปลงใหญ่เลยเนื้อที่รวม23ไร่2งาน47ตารางวา นะแปลงนี้เราขาย อยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทครับโฉนดคุดแดงนส.4 จ แต่มองเห็นวิวเขาครับตรงนี้อยู่ที่เนินที่โนน นะเมื่อก่อนเรา จะแบ่งเป็นแปลงขายครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใจครับ เป็นขายยกแปลง นะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะแบ่ง นะก็ หาเพื่อนมาหารแบ่งได้นะครับในเนื้อที่ 23 ไร่ 2 งาน 47 ตารางวา นะอาจจะแบ่งเป็น 3 ส่วน 4 ส่วน หรือว่าจะยกแปลงเลยก็ได้ครับแปลงนี้โฉนดคุดแดงนส.4 จ นะฮะทั้งแถบเลยครับ แปลงนี้เหมาะ นะครับมาทำสวนทุเรียน ทำสวนผลไม้ครับ นะแนวเขตก็ติดกับบ้านหลังสูงๆตรงนั้น นะแล้วก็เลียบไปตรงบริเวณทางเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เป็นถนนภายในแปลงนะครับเราทำเอง นะไม่ใช่ทางสาธารณะ นะแต่ถ้าลูกค้าต้องการแบ่งก็อาจจะแบ่งทางสาธารณะให้กับลูกค้าได้ครับ แต่แนะนำให้ยกแปลงไปเลยดีกว่าครับจะได้เป็นรูปแปลงที่สวยครับ ตรงนี้เรายืนอยู่บริเวณที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ครับ มองไปด้านวิวเขา ด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับเราจะมองเห็นวิวเขาตรงนั้นเป็นเขาใหญ่ นะบรรยากาศตรงนี้ก็บรรยากาศโล่งโปร่ง นะเป็นที่ท้ายชุมชนท้ายหมู่บ้านครับ ทำฟาร์มเลี้ยงได้ครับ ฟาร์มเลี้ยงวัวกระบือ แพะแกะ ได้ครับเราสามารถที่จะ ปลูกหญ้า แล้วก็นำ วัวนำกระบือนำแพะแกะพวกนี้ครับมา เลี้ยงภายในพื้นที่ของเราได้ตรงนี้ ตามขอบเขตนู่นเลยนะครับทิวกอไผ่ ทิวไผ่ครับ ปลูกทุเรียน ได้นะครับโซนนี้มีแปลงตัวอย่างอยู่ข้างเคียง นะน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ในแปลงของเรานี้ก็จะมีบ่อบาดาลอยู่1ลูก นู่นเลยนะครับตาม แนวเขตก็ตามทิวกอไผ่ขึ้นไปเลยนะ 23 ไร่ 2 งาน 47 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส4จครับ แปลงนี้อยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี อยู่จุดศูนย์กลางของ แหล่งอำนวยความสะดวกเลยนะครับจะไปสี่แยกกบินบุรีไปแมคโครโลตัสพวกนี้ก็สะดวกครับ จะไป ตลาด เมืองเก่ากบินบุรีก็สะดวกตลาดหน้าเกลือก็สะดวกครับ จะนั่งรถไฟไปเที่ยว ตลาดโรงเกลืออรัญฮะก็นั่ง มอไซค์ไปจอดที่สถานีรถไฟ ออกไปประมาณ 8 กิโลเมตรนะถึงสถานีรถไฟจะเข้ากรุงเทพก็ได้ครับ เส้น ทางหัวลำโพงไป ด่านอรัญประเทศครับปอยเปต นะครับก็มี ชาวบ้านครับมาเลี้ยงแพะ ครับในพื้นที่ เนี่ยเราสามารถนำแพะมาทำเป็นฟาร์มได้ครับ ปลูกสร้างเป็นบ้านแล้วก็ทำเป็น คอกนะก็ได้ครับตรงนี้ นะครับถัด จากแปลงของเรานะฮะ สิ้นสุดที่หลักเขต2หลักเขตนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะ นะเริ่มตั้งแต่ตรงที่ธาราเข้ามานะจะเป็นทางสาธารณะล้อมรอบแปลงฝั่งนี้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเคลียร์ริ่งครับ แต่ถ้าเกิดมีการ เข้ามาใช้พื้นที่ หรือมาพักอาศัยมาอยู่อาศัยครับก็จะมี แผน นำลูกรังมาลงแน่นอนตรงนี้ นะครับ มีบ่อหนึ่งลูกครับตรงนี้ บ่อนี้น้ำในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมาครับ ยังมีนะฮะยังมีน้ำเนื่องจาก ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรครับปกติ เมื่อก่อนนี้จะให้เช่าทำฟาร์มวัวครับ ก็จะมีลุงนะครับมาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากก็เลย เหลือเยอะ แต่ถ้าต้องการ จะปลูกทุเรียนเนี่ยครับก็ ขุดบาดาลแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นะขึ้นมาสูบขึ้นมาไว้ กักไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้ระบบสูบ ไปรดน้ำก็น่าจะเพียงพอ ครับการเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ144กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ135กิโลเมตร จากตรงนี้ไปบางแสนชลบุรีครับระยะทางประมาณ150กิโลเมตร แต่ธาราพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้ เนื้อที่23ไร่2งาน47ตารางวาครับโฉนดคุดแดงนส4จ 350,000 บาทต่อไร่ครับ วันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ลูกค้าครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรง โชคดีมีชัยทุกท่าน ค้าขายร่ำรวยครับหน้าที่การงานเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเฮงเฮงรวยรวยเงินไหลมาเทมา ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ